สวัสดีครับนี้จะมาทำแบบฝึกหัดบทที่ เจ็ด แบบที่ หนึ่ง และแบบที่ สอง ครับ ผมนายศิยะพงษ์ สีเกื้อครับ
สวัสดีครับ ผมนายภูเบศ ไชยเสนะครับ
สวัสดีครับผมนายจารุวิทย์ วิสารทพงศ์ครับ สวัสดีครับผมนายสราวุธ คุณมีครับ
ไปรับชมกันเลยครับ ครับ
บทที่เจ็ดแบบที่หนึ่งและแบบที่สองนะครับ มาดูอุปกรณ์กันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ครับ แอล ซี ดี นะครับ หน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ แล้วก็ตัวพอร์ตนะครับ แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี แปดสองหก นะครับ แล้วก็หลอดไฟ แอล อี ดี สองตัวนะครับ แล้วก็ตัวต้านทานสองตัวนะครับ แล้วก็ สายไฟตัวผู้และตัวเมีย และตัวผู้และตัวผู้นะครับ แล้วก็บอร์ดนะครับ
ผมจะมาอธิบาย บท ท้ายบทที่เจ็ดแบบที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ เส้นแรกเลยนะครับ เส้นกาวครับ นี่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 เส้นสีเทานี้นะครับ นี่เส้นสีเทานี้นะครับ มาเสียบลงตรงขั้วบวกครับ เห็นไหมนี่นี่เส้นนี้เส้นนี้ครับ แล้วก็ วี ซี ซี นะครับ วี ซี ซี เส้นสีเหลืองเส้นนี้ครับ นี่ นี่มาเสียบตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันยิงเข้ามาที่ เส้นสีม่วงนะครับ นี่ยิงมาที่ วี ไอ เอ็น นะครับ แล้วก็ เอส ดี เอ นะครับ เส้นสีม่วงนี้ครับ อีกเส้นหนึ่งนี่ครับ เรามาลงตรงนี้เลยครับ นี่ครับ เสียบตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันยิง ตรงมาที่ เส้นสีเขียวเส้นนี้ครับ แล้วก็ เอาเข้ามาตรง ดี สอง นะครับ แล้วก็ S เอส ซี แอล นะครับ เอส ซี แอล เส้นสีม่วงเส้นนี้นะครับ นี่อยู่ข้างๆกันเลย แล้วก็เพื่อเอามายิงตรงกับเส้นสีน้ำตาลนี้นะครับ อืมหรือเส้นสีน้ำตาลนี้นะครับ นี่ครับ ดี หนึ่ง ครับ หนึ่งครับ โอเคนะครับ แล้วก็หลอดไฟนะครับ หลอดไฟขาสั้น ขาสั้นให้เสียบตรงกับตัวต้านทานนะครับ แล้วตัวต้านทานอีกขาหนึ่งก็เสียบตรงขั้วบวกครับ ขายาวเสียบกับเสียบตรงกับสายไฟนะครับ สายไฟนี้ยิงมาที่เส้น ดี หก ครับ แล้วก็หลอดไฟดวงที่สองนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ ขาขาสั้นเสียบกับตัวต้านทาน ยิงมาที่ขั้วบวกครับ แล้วขายาว ขายาวเสียบกับสายไฟนี้นะครับ เพื่อที่จะมาตรงที่ ดี เจ็ด นะครับ <coughs> แล้วก็ตัวพอร์ตนะครับ ตัวพอร์ตขาที่หนึ่งนะครับ นี่นับเป็นขาที่หนึ่งนะครับ ขานี้ นับเป็นขาที่หนึ่งนะครับ เราลงมาเสียบตรงนี้นะครับ นี่ อ่า แล้วก็ขาที่สองนะครับ คือขากลางนั่นเองครับ ขากลางนี่มานี่เลยครับผม มาที่ เอ ศูนย์ ครับ และขาที่สาม ใช้ตามสายสีม่วงเส้นนี้ครับ นี่ อยู่ในนี่ มาที่ขั้วบวกครับ เดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันเลยนะครับ นี่นะครับ บทที่เจ็ดท้ายบทที่เจ็ดแบบที่หนึ่งนะครับ ถ้าสมมติแบบแรกนะครับ นี่ยังไม่หมุนไฟดวงแรกจะติดนะครับอย่างนี้นี่ พอเราหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ไฟดวงไฟดวงแรกจะอ่อนลงแล้วก็ไฟดวงที่สองจะเริ่มสว่างขึ้นนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ หมุนไปเรื่อยๆนี่ครับพอหมุนกลับไปอีกทีหนึ่งไฟดวงที่สองจะอ่อนลงไฟดวงแรกจะสว่างขึ้นครับ
โค้ดเอ่อบทที่ เจ็ดจุดสอง ครับ include wire ก็คือนำเข้า library wire สำหรับการสื่อสาร แอล ทู ซี ครับบรรทัดที่ สอง include liquid crystal แอล ทู ซี h ก็คือนำเข้า library crystal แอล ทู ซี สำหรับหน้าจอ แอล ซี ดี ครับ บรรทัดที่ สี่ liquid crystal แอล ทู ซี ศูนย์ เอ็กซ์ ยี่สิบเจ็ด สิบหก สิบสอง กำหนด object แอล ซี ดี อยู่ที่ แอล ทู ซี ศูนย์ เอ็กซ์ ยี่สิบสอง ขนาด สิบหก คอลัมน์ สองแถวครับ บรรทัดถัดไปครับ const int แอล อี ดี หนึ่ง เท่ากับ ดี หก กำหนดขาให้เป็นหลอดดวงไฟดวงที่ หนึ่ง เป็นขา ดี หก ครับ const int แอล อี ดี สอง กำหนดขา แอล อี ดี ที่ สอง ให้เป็น ดี เจ็ด ครับ const int port pin เท่ากับ เอ ศูนย์ ก็คือกำหนดขาตัว port ให้เป็น เอ ศูนย์ ครับ ต่อไปครับบรรทัดที่ สิบ ครับ int sensor value เท่ากับ ศูนย์ ก็คือเก็บค่าที่อ่านจากพอร์ตครับ บรรทัดถัดไป int pwm value หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ ก็คือเก็บค่าความสว่าง pwm สำหรับ แอล อี ดี ดวงที่ หนึ่ง ครับ บรรทัดถัดไป บรรทัดถัดไป int pwm value สอง เท่ากับ ศูนย์ ก็คือเก็บค่าความสว่าง pwm สำหรับ แอล อี ดี หลอดดวงที่ สอง ครับ เมื่อไป แอล อี ดี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ศูนย์ ก็คือเก็บเปอร์เซ็นต์ความสว่างของ แอล อี ดี หลอดที่ หนึ่ง ครับบรรทัดถัดไป แอล อี ดี สองเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ศูนย์ ก็คือเก็บเปอร์เซ็นต์ความสว่างในหลอด แอล อี ดี ดวงที่ สอง ครับ บรรทัดที่ สิบหก const int port min เท่ากับ สิบสี่ ก็คือค่าต่ำสุดที่ใช้สำหรับพอร์ตครับบรรทัดถัดไปบรรทัดที่ สิบเจ็ด const int port max เท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสาม ก็คือเก็บค่าสูงสุดของพอร์ตครับ ต่อไปมาอยู่ที่ void setup ครับบรรทัดที่ สิบเก้า บรรทัดที่ ยี่สิบ นะครับ serial begin หนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ ก็คือเกมเอ่อเริ่มต้น serial ที่ความเร็ว หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ ครับ ต่อในบรรทัดที่ ยี่สิบสอง นะครับ แอล ซี ดี begin ก็คือ เริ่มต้นการใช้หน้าจอ แอล ซี ดี ครับ บรรทัดถัดไป แอล ซี ดี backlight ก็คือเปิดไฟของตัว แอล ซี ดี ครับ บรรทัดถัดไป แอล ซี ดี clear ก็คือเคลียร์การเคลียร์หน้าจอครับ บรรทัดถัดไปมา set cursor ก็คือ ตั้ง cursor ในตำแหน่งของแถวแรกนะครับ บรรทัดถัดไปคือแสดง แอล อี ดี ดวงที่หนึ่งใน แอล ซี ดี ครับ บรรทัดถัดไป set cursor ก็คือ set cursor ของคำว่า แอล อี ดี ทู ในบรรทัดที่สองครับ ต่อไป pin mode แอล อี ดี output กำหนด แอล อี ดี ขาที่หนึ่งเป็นขา output pin mode แอล อี ดี สอง output เลยกำหนด แอล อี ดี ขาที่สองเป็นขา output ครับ บรรทัดที่สามสิบห้า sensor value analog read port pin ก็คือ อ่านค่าจากพอร์ตศูนย์ถึงหนึ่งพันยี่สิบสามครับ บรรทัดที่สามสิบแปด int adjusted value constraint sensor value port min port max ก็คือจับกำจัดจำกัดค่าไม่ให้เกินสิบสี่หรือเกินร้อยเออพันยี่สิบสามครับ บรรทัดที่สี่สิบเอ็ด แอล อี ดี ดวงที่หนึ่งจะถึงร้อย แอล อี ดี อ่าบรรทัดที่สิบสอง แอล อี ดี ที่สองเริ่มจากศูนย์ครับ ต่อไปบรรทัดที่สี่สิบห้านะครับ แอล อี ดี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ map พี ดับเบิลยู เอ็ม value หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ยี่สาม ศูนย์ แล้วก็หนึ่งร้อยครับ ก็คือแปลงค่า พี เอ็ม ดับเบิลยู value หนึ่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย แอล อี ดี สองเปอร์เซ็นต์ map พี ดับเบิลยู เอ็ม value สอง ก็คือแปลงค่าศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเหมือนกันครับ ต่อมาบรรทัดที่สิบเก้านะครับ Analog Write แอล อี ดี หนึ่ง คือส่งสัญญาณ แอล อี ดี ที่หนึ่งไปอ่าส่งสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ไปยังหลอด แอล อี ดี ที่หนึ่งครับ Analog Write แอล อี ดี สอง พี ดับเบิลยู เอ็ม value สอง คือส่งสัญญาณ แอล อี ดี สอง พี เอ็ม ดับเบิลยู สอง ไปยัง value ที่สองครับ ส่วนต่อมาครับคู่ห้าสิบบรรทัดที่ห้าสิบสามถึงห้าสิบเจ็ดก็คือ แสดงเปอร์เซ็นต์ความสว่างของหลอด L หลอด แอล อี ดี ดวงที่หนึ่งในจอ แอล ซี ดี ครับส่วนโค้ดถัดไปนะครับห้าสิบเก้าถึงหกสิบสามก็คือแสดงค่าของหลอดไฟใน แอล อี ดี ดวงที่สองในจอ แอล ซี ดี ครับ บรรทัดที่หกสิบหกถึงเจ็ดสิบเอ็ดคือแสดงค่าใน Serial Monitor ครับ ซึ่งอยู่ด้านขวาสุดของหน้าโปรแกรม Arduino ครับ ส่วนบรรทัดสุดท้าย Delay ก็คือหน่วงเวลาเล็กน้อยเพื่อให้มีความเสถียรมากขึ้นครับ
ก็มาแสดงวิธีการต่อบทที่ เจ็ด แบบที่สองนะครับ อันดับแรกเสียบพอร์ตลงไปก่อนนะครับ เริ่มจากพอร์ตก่อนเอ่อสายกลางเสียบไปยัง เอ ศูนย์ ครับ เป็นตัวผู้และตัวเมียนะครับ ด้านตัวผู้เสียบเป็นตรงกลางของตัวพอร์ตครับ แล้วก็ตัวเมียเสียบไปยัง เอ ศูนย์ ของใน อี เอส พี แปดสองหก ครับ ครับ แล้วก็ด้านขวาเสียบไปยัง ground ครับ เออเรากำหนด ground เป็น ขั้ว บวกนะครับ โอเคครับ แล้วก็ต่อไปก็ สาม บี สาม ครับ เอ้ย วี ซี ซี ครับ ก็ วี ซี ซี ก็พ่วงไปยังบอร์ดนะครับ แล้วก็เสียบไปยังตัว อี เอส พี พ่วงไปอีกทีนะครับ เป็นตัวผู้และตัวผู้ครับ ครับ ตัวผู้และตัวผู้ เสียบไปยัง บอร์ดครับ แล้วก็ ดึงจากบอร์ดเข้าตัวของ อี เอส พี แปดสองหก ครับ เป็นตัวผู้และตัวเมียนะครับ แล้วก็เสียบไปยังบอร์ดนะครับ ในตำแหน่งของ วี ไอ เอ็น ครับ นะครับ แล้วก็ เสร็จในตัวของพอร์ตแล้วนะครับ แล้วก็ ต่อไปหลอดไฟครับ ขาที่ไม่ตรงตัวต้านทานเสียบไปยัง ตำแหน่งที่เรา กำหนดไว้ในโค้ดนะครับ ว่าเป็น D D ดี หก และ ดี เจ็ด ครับ ตัวแรกเป็น ดี หก ตัวที่สองเป็น ดี เจ็ด ครับ นี่นะครับ ดี เจ็ด ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อไป ground ครับสำคัญเลยครับ ground เสียบเป็นกำหนดเป็นขั้วบวกนะครับ เสียบที่บอร์ดนะครับ แล้วก็โยงไปยัง ground ในตัว อี เอส พี แปดสองหก ครับ นี่นะครับ เสียบตรงนี้แล้วก็โยงไปยังคำว่า ground ใน อี เอส พี แปดสองหก ครับ แล้วก็ การถัดไป ก็เป็นทางด้านของหน้าจอ แอล ซี ดี ครับ ด้านบนเขียนว่า จี เอ็น ดี ครับ ก็ต่อไปยัง ground ใน ขั้วบวกในที่ตรงกับขาตัวต้านทานในนี้นะครับ แล้วก็บรรทัดถัดไป วี ซี ซี ครับ ต่อไปยังวินที่เราได้พ่วงกับ อี เอส พี แปดสองหก ไปแล้วครับ ตรงนี้ครับ อี เอส พี ที่เราพ่วงเข้าบอร์ดแล้วยิงตรงไปที่ตัว อี เอส พี แปดสองหก ครับ แล้วต่อไปยัง วี ซี ซี ในจอ แอล ซี ดี ครับ ขั้นตอนถัดไป เอส ดี เอ ครับ ก็ เอาพ่วงไปยัง ดี หนึ่ง ครับ คือเอาตัวเมียเสียบไปยังที่จอครับ แล้วก็เอาตัวผู้เสียบไปยังบอร์ดครับ แล้วก็เอาตัวผู้เสียบยังบอร์ด แล้วเอาด้านฝั่งตัวเมียเข้ายัง อี เอส พี แปดสองหก ในตำแหน่งที่ ดี หนึ่ง ครับ เนี่ยครับตำแหน่งที่ ดี หนึ่ง นะครับ ก็ตอนถัดไปก็ อ่าสุดท้ายครับ เอส ซี แอล พ่วงไปยังบอร์ดเหมือนเดิมครับ แล้วก็ดึงจากเบสบอร์ดเข้าตัว อี เอส พี แปดสองหก ครับ ในตำแหน่งที่ ดี สอง ครับ นี่นะครับตำแหน่งที่ ดี สอง แล้วก็ขั้นตอนถัดไป ก็จับสายให้มันแน่นๆครับ แล้วก็เสียบ เสียบสายทดลองกันเลยครับ
มาดูผลเทสบทที่ เจ็ด แบบที่สองกันนะครับ
เนี่ย
นี่ครับ
เอา
นี่ครับ
เอาเรายอม คือตายตัวมาวัวแตกเดือดอะไร
สักครู่นะครับ โค้ดกำลังรัน นี่ครับ หมุน
แก้วเพื่อนแก้วเออไม่ได้ยินนาน
แอล อี ดี แอล อี ดี สอง
กูได้ยินมาเบียร์มาเบียร์
จะค่อยๆติดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เออเออเออเบียร์ไปบอกว่า
และ แอล อีดีหนึ่ง
ทุกวัน
จะ
เปิดอาทิตย์มาปั๊บมาเบียร์แล้วเลย
ค่อยๆติดน้อยลง
เรียนพ่อเบี้ยไอ้ไม่ได้เลย
จะสว่างน้อยลงครับ นี่ครับ
เบียร์ได้หลายคน
ได้กินนั่นแหละ ไอ้คนเนี่ยได้กิน
ไม่ลาวเบื่อไงบางเนี่ยมาจะดูที่ปอดดู
โค้ดเอ่อบทที่ เจ็ดจุดสอง ครับ include wire ก็คือนำเข้า library wire สำหรับการสื่อสาร แอล ทู ซี ครับบรรทัดที่ สอง include liquid crystal แอล ทู ซี h ก็คือนำเข้า library crystal แอล ทู ซี สำหรับหน้าจอ แอล ซี ดี ครับ บรรทัดที่ สี่ liquid crystal แอล ทู ซี ศูนย์ เอ็กซ์ ยี่สิบเจ็ด สิบหก สิบสอง กำหนด object แอล ซี ดี อยู่ที่ แอล ทู ซี ศูนย์ เอ็กซ์ ยี่สิบสอง ขนาด สิบหก คอลัมน์ สองแถวครับ บรรทัดถัดไปครับ const int แอล อี ดี หนึ่ง เท่ากับ ดี หก กำหนดขาให้เป็นหลอดดวงไฟดวงที่ หนึ่ง เป็นขา ดี หก ครับ const int แอล อี ดี สอง กำหนดขา แอล อี ดี ที่ สอง ให้เป็น ดี เจ็ด ครับ const int port pin เท่ากับ เอ ศูนย์ ก็คือกำหนดขาตัว port ให้เป็น เอ ศูนย์ ครับ ต่อไปครับบรรทัดที่ สิบ ครับ int sensor value เท่ากับ ศูนย์ ก็คือเก็บค่าที่อ่านจากพอร์ตครับ บรรทัดถัดไป int P W M value หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ ก็คือเก็บค่าความสว่าง P W M สำหรับ แอล อี ดี ดวงที่ หนึ่ง ครับ บรรทัดถัดไปคอนบรรทัดถัดไป int P W M value สองเท่ากับ ศูนย์ ก็คือเก็บค่าความสว่าง P W M สำหรับ แอล อี ดี หลอดดวงที่ สอง ครับ เมื่อไป แอล อี ดี หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่ากับ ศูนย์ ก็คือเก็บเปอร์เซ็นต์ความสว่างของ แอล อี ดี หลอดที่ หนึ่ง ครับบรรทัดถัดไป แอล อี ดี สองเปอร์เซ็นต์เท่ากับ ศูนย์ ก็คือเก็บเปอร์เซ็นต์ความสว่างในหลอด แอล อี ดี ดวงที่ สอง ครับ บรรทัดที่ สิบหก const int port min เท่ากับ สิบสี่ ก็คือค่าต่ำสุดที่ใช้สำหรับพอร์ตครับ บรรทัดถัดไปบรรทัดที่ สิบเจ็ด const int port max เท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสาม ก็คือเก็บค่าสูงสุดของพอร์ตครับ ต่อไปมาอยู่ที่ void setup ครับบรรทัดที่ สิบเก้า บรรทัดที่ ยี่สิบ นะครับ serial begin หนึ่ง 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 ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ ก็คือเกมเอ่อเริ่มต้น serial ที่ความเร็ว หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ ครับ ต่อในบรรทัดที่ ยี่สิบสอง นะครับ แอล ซี ดี begin ก็คือเริ่มต้นการใช้หน้าจอ แอล ซี ดี ครับ บรรทัดถัดไป แอล ซี ดี backlight ก็คือเปิดไฟของตัว แอล ซี ดี ครับ บรรทัดถัดไป แอล ซี ดี clear ก็คือเคลียร์การเคลียร์หน้าจอครับบรรทัดถัดไปมา set cursor ก็คือ ตั้ง cursor ในตำแหน่งของแถวแรกนะครับ บรรทัดถัดไปคือแสดง แอล อี ดี ดวงที่หนึ่งใน แอล ซี ดี ครับ บรรทัดถัดไป set cursor ก็คือ set cursor ของคำว่า แอล อี ดี ทู ในบรรทัดที่ สอง ครับ ต่อไป pin mode แอล อี ดี output กำหนด แอล อี ดี ขาที่ หนึ่ง เป็นขา output pin mode แอล อี ดี สอง output เลยกำหนด แอล อี ดี ขาที่ สอง เป็นขา output ครับ บรรทัดที่ สามสิบห้า sensor value analog read port pin ก็คือ อ่านค่าจากพอร์ต ศูนย์ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม ครับ บรรทัดที่ สามสิบแปด int adjusted value constraint sensor value port min port max ก็คือจับกำจัดจำกัดค่าไม่ให้เกิน สิบสี่ หรือเกินร้อยเอ่อพันยี่สิบสามครับ บรรทัดที่ สี่สิบเอ็ด แอล อี ดี ดวงที่ หนึ่ง จะถึงร้อย แอล อี ดี อ่าบรรทัดที่ สิบสอง แอล อี ดี ที่ สอง เริ่มจาก ศูนย์ ครับ ต่อไปบรรทัดที่ สี่สิบห้า นะครับ แอล อี ดี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ map พี ดับเบิลยู เอ็ม value หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ยี่สาม ศูนย์ แล้วก็ หนึ่งร้อย ครับ ก็คือแปลงค่า พี เอ็ม ดับเบิลยู value หนึ่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย แอล อี ดี สองเปอร์เซ็นต์ map พี ดับเบิลยู เอ็ม value สอง ก็คือแปลงค่า ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย เหมือนกันครับ ต่อมาบรรทัดที่ สิบเก้า นะครับ Analog write แอล อี ดี หนึ่ง คือส่งสัญญาณ แอล อี ดี ที่ หนึ่ง ไป ส่งสัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ไปยังหลอด แอล อี ดี ที่ หนึ่ง ครับ Analog write แอล อี ดี สอง พี ดับเบิลยู เอ็ม value สอง คือส่งสัญญาณ แอล อี ดี สอง พี เอ็ม ดับเบิลยู สอง ไปยัง value ที่ สอง ครับ ส่วนต่อมาครับโค้ดห้าสิบ บรรทัดที่ ห้าสิบสามถึงห้าสิบเจ็ด ก็คือ แสดงเปอร์เซ็นต์ความสว่างของหลอด L หลอด แอล อี ดี ดวงที่ หนึ่ง ในจอ แอล ซี ดี ครับ ส่วนโค้ดถัดไปนะครับ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบสาม ก็คือแสดงค่าของหลอดไฟใน แอล อี ดี ดวงที่ สอง ในจอ แอล ซี ดี ครับ บรรทัดที่ หกสิบหกถึงเจ็ดสิบเอ็ด คือแสดงค่าใน Serial Monitor ครับ ซึ่งอยู่ด้านขวาสุดของหน้าโปรแกรม Arduino ครับ ส่วนบรรทัดสุดท้าย Delay ก็คือหน่วงเวลาเล็กน้อยเพื่อให้มีความเสถียรมากขึ้นครับ